สวัสดีครับทีมงาน Truck Solution นะครับวันนี้เราได้มาติดตั้งตัวกล้อง ด้านข้างนะครับของ Toyota Hilux Revo นะครับแล้วก็จะมีจอ กล้องด้านข้างจะเป็นจุดนี้ครับ จะไว้มองมุมด้านข้างรถนะครับกล้องจุดนี้ มีด้านซ้าย1ตัวแล้วก็ด้านขวาอีก1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกล้องก่อน ให้ดู นี่กล้องจะอยู่ด้านข้าง นะครับจุดดำๆตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านขวา เป็นกล้องสังเกตด้านข้างนะครับเวลาเราใช้งานรถ แล้วกล้องสามารถบันทึกได้ด้วยนะครับบันทึกวิดีโอเวลาใช้งาน นะครับ จะส่องมุมด้านข้าง ติดตั้งจะเป็นกล้องแบบเดินสายนะครับ กล้องข้างแล้วก็จะมีจอขนาด7นิ้วนะครับซึ่ง record ได้ที่ผมบอก ครับใส่ SD card ที่จอได้รองรับ SD card สูงสุดอยู่ที่128 จิก นะครับ เนี่ยมุมกล้องด้านข้างด้านซ้ายด้านขวา เราสามารถมาเลือกดูมุมแบบนี้ได้นะครับ จะส่องไปด้านหลังรถนะครับ แล้วก็สามารถเวลาใช้งานรถตอนกลางคืนเราก็พักหน้าจอได้ ส่วนตัวกล้องเขาก็ยัง record ให้เราอยู่นะครับ เราเรียกดูไฟล์ย้อนหลังที่จอตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมลองหาดูPlayback Video นะครับก็จะเป็น ไฟล์วิดีโอที่เขาได้บันทึกไว้ให้เรานะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ภาพตอนคืนก็ชัดเจนมากนะครับเขา ให้ภาพสว่างมากเลย อันนี้จะเป็นวิดีโอย้อนหลังนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับตัวกล้องด้านข้างของรถ Toyota Revo หรือว่ารถบรรทุกนะครับ ที่อยากติดกล้องด้านข้างก็สามารถติดกล้องชุดนี้ได้เลยนะครับ กล้องซ้ายขวา แล้วก็พร้อมจอ โอเคถ้าสนใจติดต่อทีมงาน Truck Solution ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ